ครับผมสวัสดีครับกลับมากันอีกแล้วนะครับกับ VLOG WITH ME นะทุกคนก็เป็นคอนเทนต์ที่อาจจะไม่ได้เห็นกันบ่อยนักนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะทุกคนก็วันนี้เราอยู่กันที่สยามพารากอนนะทุกคนเพราะว่าวันนี้มางาน ANIMONIUM วันสุดท้ายนะทุกคนวันที่แปดกุมภาพันธ์ก็ไม่รู้ว่าวันสุดท้ายเนี่ยจะมีอะไรให้เราบ้างก็เดี๋ยวขอหาทางเดินไปก่อนนะทุกคนตอนนี้ไม่รู้อยู่ตรงไหนแล้ว เจอกันที่งานครับ
ผมขอชี้แจงเพิ่มเติมในเรื่องของคลิปต่อจากนี้นะครับว่า หลังจากนี้นะครับก็จะมีการพากย์เสียงเป็นส่วนใหญ่นะครับผมจะไม่ค่อยเห็นหน้าผมนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเอาแต่ถ่ายบรรยากาศอย่างเดียวเลยแล้วก็ ขอให้สนุกกับการรับชมคลิปหลังจากนี้นะครับผมผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับ เย้
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วนะอยู่ข้างหน้าผมก็คืองาน ANIMONIUM นะทุกคนนี่วันนี้วันสุดท้ายแล้ว อืมครับแล้วก็นอกจากงาน ANIMONIUM แล้วเนี่ยผมก็ยังจะมาดูรอบพิเศษของยอดนักสืบจิ๋วโคนัน episode Zero เนี่ยนะทุกคนก็ วันนี้ก็จะมีแบบคลิปก็อาจจะยาวนิดหน่อยนะทุกคนก็รอดูกันได้เลยนะครับผม โอเคครับผมก็เข้ามาในงานเรียบร้อยนะทุกคนบอกได้เลยว่าคนเนี่ยก็เริ่มน้อยนะทุกคนแล้วก็บรรยากาศภายในงานนี้ก็เมื่อกี้เพิ่งเดินเข้ามานะประตูอยู่เนี่ยผมบอกได้เลยว่า สุดยอดมากเลยผมเดี๋ยวไปผมจะพยายามไปถ่ายบรรยากาศงานให้ดูนะทุกคนว่าในงานเนี่ยมีอะไรบ้างนะทุกคน Let's go โอเคครับทุกคนก็มาถึงบูธแรกแล้วนะทุกคนซึ่งบอกเลยว่าเป็นบูธที่เราเนี่ย ตั้งใจมาในวันนี้ทุกคนก็คือมาบูธนี้บูธเดียวแล้วกลับได้เลยนะทุกคนก็คือนี่ครับ บูธของโคนันนะทุกคนเป็นบูธที่ จัดนิทรรศการเกี่ยวกับโคนัน The Movie นะครับทุกคนแล้วก็ตั้งแต่ภาคหนึ่งถึงภาคยี่สิบ ยี่สิบเก้านะทุกคนเพราะว่าจะเห็นว่าตรงโน้นครับตรงข้างหน้าผมเนี่ยเนี่ยตรงที่มันเบลอๆจะมีภาคที่ยี่สิบเก้านะทุกคนก็เดี๋ยวไปดูกันว่าแต่ละบูธเนี่ยมีอะไรบ้าง อันนี้คือหนึ่งในไฮไลท์ของบูธนะทุกคนก็คือโคนัน The Movie ภาคที่ ยี่สิบเก้า นะทุกคน ซึ่งตอนนี้มีประกาศชื่อไทยมาแล้วนะครับ ก็คือ ยอดนักสืบจิ๋วโคนัน The Movie ภาคที่ ยี่สิบเก้า ก็คือปริศนานางฟ้าตกสวรรค์นะทุกคน ก็เตรียมเข้าไทยเร็วๆนี้นะทุกคนบอกเลยว่าใครที่เป็นแฟนคลับโคนันก็ต้อง รอนะทุกคน นี่นะครับทุกคนมี บูธมีสินค้าโคนันขายนะทุกคน สุดยอด ของน้อยมากแล้วนะทุกคนเพราะว่านี่วันสุดท้ายแล้วทุกคนงานก็ทางนั้นแหละครับ นี่
นอกจากบูธของยอดนักสืบจิ๋วโคนันแล้วนะครับ ภายในงานก็ยังมีบูธของ anime อีกหลายเรื่องเลยครับ อย่าง ดาบพิฆาตอสูรก็มีเช่นเดียวกันครับผม โดย ข้างในนะครับก็จะเต็มไปด้วยบรรยากาศของผู้คนที่เข้ามาถ่ายรูปแล้วก็มาร่วมในกิจกรรมของดาบพิฆาตอสูรครับ ส่วนบูธนี้เป็นบูธของ Crunchyroll นะครับผม หรือว่าเป็นแอปสตรีมมิ่งที่เอาไว้ดู anime นั่นเอง เข้าไทยแล้วเรียบร้อย อีกทั้งบรรยากาศภายในงานนะครับ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็คือเต็มไปด้วยบรรยากาศของผู้คนที่เดินแบบเล่นกิจกรรมตามบูธต่างๆนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นบูธของอุลตร้าแมนนะครับผมตอนที่ตอนที่ผมไปเนี่ยก็คือมีแบบมีโชว์พอดีนะครับผม แล้วก็จะมี One Piece ด้วยนะครับผม ซึ่งหลังจากสุดตรงที่ยายบะเจ้าหนูซามูไรแล้วนะครับผมก็จะเข้าสู่ช่วงของการที่ผมเนี่ยจะไปดูโคนันแล้วนะครับผมก็ อ่า footage ของการเดินชมงานก็มีประมาณนี้ครับผม
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ เวลาบ่ายสองครึ่งโดยประมาณนะครับ ทุกคนก็ตอนนี้ไปเอาตั๋วมาแล้วเรียบร้อย ซึ่งไอของรอบพิเศษที่ผมได้สั่งจองไปทางแอปเมเจอร์เนี่ยก็ต้อง อ่าไปถามพนักงานมาเมื่อกี้ครับก็ต้องดูให้จบก่อนนะทุกคนแล้วก็ค่อยมารับของซึ่ง ผมว่าครั้งนี้เป็นอะไรที่ แอบแปลกนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าปกติแล้วเราจะต้องไปรับของรอบพิเศษก่อนเพื่อ เพื่อเดี๋ยวเอามาดูเอามาให้ทุกคนดูเหมือนคลิปก่อนๆหน้านะครับ แล้วก็ค่อยเข้าไปดูหนังครับ ก็ เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนดูหนังจบนะครับ เดี๋ยวผม มารีวิวให้ดูครับว่าได้อะไรบ้างแล้วก็ เป็นยังไงครับภาพยนตร์เรื่องนี้เดี๋ยวรอดูกัน โอเคครับผมก็ดูเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนก็ตอนนี้ก็เนี่ยนะครับของทั้งหมดอยู่ในนี้แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปสรุปกันที่ห้องกันนะครับว่าประสบการณ์ในวันนี้เนี่ยเป็นยังไงแล้วก็ในการดูโคนันรอบพิเศษเนี่ยได้อะไรกลับมาบ้าง โอเคครับผมก็กลับถึงห้องกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับบอกเลยว่าประสบการณ์การไปงาน ANIMONIUM ในครั้งนี้นี่บอกเลยว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยครับก็ สำหรับความรู้สึกที่ได้ไปงาน ANIMONIUM ในวันนี้นะทุกคนต้องบอกเลยว่าเป็นงานที่น่าสนใจมากๆแล้วก็มีกิจกรรมให้ทำเยอะมากนะครับทุกคนสำหรับปีแรกที่จัดงานทุกคน ก็จะมี ส่วนใหญ่กิจกรรมภายในงานของ ANIMONIUM นะครับก็จะเป็นพวกติดตามนะติดตามพวกกดติดตามเพจนั้นเพจนี้เหมือนที่ทุกคนอาจจะเคย เคยได้ยินมาหรือว่าเคยเล่นจากงานอื่นๆนะทุกคนส่วนใหญ่ก็จะเป็นกิจกรรมประมาณนั้นแล้วก็เมื่อทุกคนได้กิจกรรม บางอย่างภายในงานเนี่ยก็จะได้แบบนี้ครับอย่างนี้อย่างอันนี้จะเป็นของบูธโตโฮแอนิเมชั่นเอเชียนะครับผมที่จะให้เราทำการถ่ายรูปคู่กับเหล่าตัวละครจากเนื้อเรื่องในนี้นะครับผมเนี่ยจะมีทั้งสปายมีฟรีเลนมีเหมาเหมาแล้วก็มีอีกมากมายครับผมให้เราถ่ายรูปกับตัวละครครับแล้วก็โพสต์ลงโซเชียลแล้วก็ติดแฮชแท็กต่างๆครับเพื่อที่จะมาแลกรับของรางวัลนะครับผมโดยของรางวัลที่ผมได้มาจะเป็นเจ้าตัวนี้ครับ ชุด อ่าจะเป็นเจ้ากระเป๋ากระเป๋า กระเป๋าผ้าเหมือนเหมือนเป็นกระเป๋าเหมือนกระเป๋ารักโลกร้อนนะนะทุกคน ก็จะเป็นเจ้ากระเป๋าตัวนี้เลยนะครับผมบอกเลยว่าสวยงามมาก แต่ก็ถ้าจะมีข้อติสำหรับ กิจกรรมนี้นะคนก็ คือบางเรื่องชื่อบางแบบตอนให้ทำกิจกรรมนะทุกคนกิจกรรมบางอย่างนะครับตัวอย่างชื่อเรื่องมันยาวอย่างฟรีเลนอย่างเงี้ยทุกคนฟรีเลนก็ชื่อเรื่องยาวนะทุกคน ซึ่ง เขาให้ อ่าเรียกว่าชื่อเรื่องมันยาวเนี่ยตอนติดแฮชแท็กนะครับผมให้ติดแฮชแท็กชื่อเรื่องเนี่ยก็จะยาวด้วยเช่นกันอีกอย่างตอนที่ทำการโพสนะครับก็คือไม่ใช่ให้ว่าแบบถ่ายทีเดียวแบบลงทีเดียวหกรูปแล้วแท็กไม่ใช่นะครับก็คือต้องถ่ายทั้งหกเรื่องนี้นะครับผมแล้วก็โพสทีละรูปนะครับทุกอ่ะทุกคนก็อาจจะทำให้ยุ่งยากสักนิดนึงแต่ก็ไม่ได้ยุ่งยากเกินความสามารถของเรานะครับผมซึ่งเรามีเวลาเดินทั้งวันนะนะ แล้วก็ภายในกระเป๋าครับก็จะให้อันนี้มาด้วยนะทุกคนเป็น อ่าโตโฮ Animation Info นะครับผมซึ่งผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าภายในเนี่ยเป็นอะไรเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะทุกคน อ๋อ เหมือนภายในนะครับจะเป็นเหมือนอ่าหนังสือแนะนำ anime ที่ เป็นทางค่ายของโตโฮนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกแบบนี่ My Hero นะครับผม แล้วก็มี อ่า เดี๋ยวสักครู่นะทุกคน มือผมลื่นนี่มีจูจิสึนะครับผม ก็เป็นหนังสือที่ แนะนำข้อมูลนิดๆหน่อยๆนะทุกคนเหมือนประชาสัมพันธ์มากกว่า นี่แล้วก็มีเรื่องนี้ด้วยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเรื่องอะไรถ้าทุกคนรู้ก็ฝาก เม้นด้วยนะครับผม ก็จะมีพัดอันนี้นะครับผมนี่ ร้อนได้ที่ โอเค มาต่อนะทุกคนแล้วก็ อย่างอันนี้นะครับผมจะเป็นกิจกรรมของทางน่าจะบูธน่าจะไม่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจะเป็นของบูธไหนเพราะว่างานมันใหญ่มากซึ่งผมก็เดินไม่ครบทุกบูธนะทุกคนหรือว่าต่อให้เดินครบทุกบูธเนี่ยก็เล่นไม่ครบทุกอันนะทุกคนซึ่งอันนี้นะครับผมน่าผมไปเล่นมาของอุลตร้าแมนนะทุกคนเพราะว่าผมเห็นว่าอ่าถ้าให้ถ่ายรูปกับอุลตร้าแมนแล้วก็โพสใส่แฮชแท็กที่เป็นชื่อชื่อของบูธนี้ครับผมก็จะได้ figure นะครับแต่พอผมถ่ายรูปไปเขาก็บอกว่า figure หมดแล้วนะครับผมก็เลยอดไป ซึ่งบอกเลยว่างานนะครับด้วยความที่ว่ามันเป็นวันสุดท้ายนะทุกคนก็เลยของเนี่ยก็อาจจะเหลือน้อยบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับผมอย่างอ่าถ้าเห็นบรรยากาศภายในงานนะครับจะเห็นว่ามันมีพวกสินค้าโคนันด้วยนะคนซึ่งอ่าวันแรกๆนะครับผมที่ผมเห็นตามพวก สื่อโซเชียลต่างๆเนี่ยคือของโคนันตอนแรกอาจจะเยอะกว่านี้นะครับผมหรือว่าหรือ <coughs> ต่อให้มันไม่เยอะกว่านี้แต่ว่าบางลายนะครับผมก็จะมี ขายด้วย โอเคต่อไปครับต่อไปเป็นนี่ เป็นแฟ้มของ Crunchyroll นะทุกคนซึ่งกิจกรรมก็เหมือนเดิมนะครับผมก็คือให้กดติดตามนะครับผมแล้วก็ แค่นั้นนะครับให้กดติดตาม มันก็ได้แฟ้มนี้มาใช่แต่ผมเห็นบางคนได้เป็นเหมือนแท่งไฟที่เอาไว้เชียร์โอชินะทุกคนมันน่าจะเป็นประมาณนั้นนะซึ่งผมไม่ได้เหมือนกันไม่รู้ว่าทำไมแต่ก็ ไม่ได้ไปติดตาม ต่อมาก็จะเป็น อันนี้ก็เป็นเหมือนการ์ดของทางบูธ บูธ Pixie นะครับผมถ้าผมอ่านผิดขออภัยนะครับนี่ตัวนี้ตัว P I X I Y นะครับผม ซึ่งมันน่าจะเป็นแพลตฟอร์มที่เอาไว้วาดภาพแล้วก็ลงรูปของ ศิลปินต่างๆหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมต้องผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นเหมือน อ๋ออย่างอันนี้อย่างรูปนี้นะครับผมจะเป็นรูปวาดของศิลปินนักวาดประกอบชาวไทยผู้มีประสบการณ์มากกว่ายี่สิบปีนะครับผมเนี่ยครับ นี่ครับชื่อผู้วาดนะครับก็จะเป็นคนนี้เลย โดยบูธนี้ก็เมื่อเรากดติดตามหรือว่ากดสร้าง Account ของ Pixie นะครับผมแล้วก็ติดตามไว้เขาก็จะให้การ์ดใบนี้มานะครับผมซึ่งแต่ละลายก็อาจจะไม่เหมือนกันนะทุกคน ซึ่งผมได้ลายนี้มานี่ แล้วก็ อืมนี่ครับ อันนี้เนี่ยคือต้องขอเกริ่นก่อนว่าผมเนี่ยไปยืนดูเฉยๆนะตอนแรกแล้วผมก็เห็นเขาอะเห็นเขาอ่ามีป้ายประชาสัมพันธ์กิจกรรมนี้ว่าแบบ ถ่ายรูปฟรีผมก็เลยเออลองเข้าไปแล้วผมก็ได้แผ่นนี้มานะทุกคน นี่ อันนี้เป็นเหมือนเอารูปตัวเองไปใส่ในการ์ดนะครับผมซึ่งการ์ดของเรื่องนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะทุกคนว่ามันคือเรื่องอะไร ถ้าใครรู้จักก็ฝากเมนด้วยนะครับผมแล้วก็นี่ ผมไปถ่ายรูปมาแล้วเขาก็ถ่ายมาซะดูดีเลย มีใบเดียวในโลกนะทุกคนมีใบเดียวในโลก แล้วก็นอกจากนั้นนะครับ ตอนเดินเข้าไปในงานเริ่มต้นเลยเนี่ยเขาจะให้สมุดแบบนี้มานะทุกคน แล้วก็จะมีเป็นการ์ดแวนการ์ดที่เป็นลายเฉพาะของงานนี้ด้วย แต่ก็ ผมเนื่องจากผมไม่ได้ใช้นะทุกคน ผมก็เลย ให้คนที่อยากได้มากกว่าผมไปแล้วนะทุกคน อ่า โดยเจ้าสมุดเล่มนี้เนี่ยก็จะมีพวกผังบูธนะครับผม แล้วก็รวมไปถึง อ่า เลขที่ผังบูธต่างๆว่าแต่ละบูธเนี่ยมีอะไรนะทุกคน ก็ ก็ประมาณนั้นครับผม แล้วก็นี่ครับ มันจะมี นี่เลยครับ จะเป็นการสแตมป์ จากแต่ละบูธนะครับผม จะมีนี่ครับ จะมีบูธโคนันนะครับผม อันแรก อันที่สองเป็นบูธของคันชิโร่ อันที่สามเป็นบูธของพิก น่าจะพิกซี่นะทุกคน ถ้าผมอ่านผิดขออภัยครับ ที่เป็นบูธของไอ้รูปการ์ดที่เป็นรูปการ์ดการ์ตูนที่มีชื่อ artist เขียนไว้นะครับผม น่าจะเป็นอันนั้น แล้วเอ่อ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคน <laughs> ขออภัยเพราะว่าผมก็ไปผมก็เดินอย่างเดียวเลย แล้วก็ตอนที่ผมไปเนี่ยมันเวลามันก็ใกล้ถึงที่จะดูรอบโคนันแล้วด้วยก็เลยต้องอาจจะรีบเดินนิดหน่อยนะครับผม ก็โอเคสำหรับงาน ANIMONIUM นะครับ ก็กิจกรรมที่ผมไปเล่นมานะครับ มีประมาณนี้นะทุกคน ซึ่งผมขอบอกก่อนว่าไองานกิจกรรมภายในงานเนี่ยมันมีเยอะกว่านี้นะทุกคน อ่า แล้วก็วันที่ผมไปวันนี้เนี่ยเป็นวันสุดท้ายด้วย ซึ่งต้องภาวนาว่าให้ปีหน้าปี สองพันยี่สิบเจ็ด เนี่ย ถ้ามีจัดอีกก็ ผมอยากให้ทุกคนไปนะ ผมบอกเลยว่ามันเป็นงานที่คุ้มมากเลยนะทุกคน มีกิจกรรมหลากหลายเลย โอเคครับผมต่อจากงาน ANIMONIUM นะครับ ก็มาต่อกันที่อันนี้เลยนะครับกับ อ่า Detective Conan Episode Zero นะครับผม โดยผมนะครับเคยพูดถึงไอตอน Episode Zero นะครับไว้ในคลิปที่พูดถึงเกี่ยวกับการฉลองครบรอบ สามสิบ ปีของ anime ยอดนักสืบจิ๋วโคนันไว้แล้วนะครับผม ถ้าใครไม่รู้ก็สามารถกลับไปดูได้เลยนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมขอพูดสั้นๆกันแล้วกันนะครับว่าไอ Episode Zero นะครับก็คือเป็นตอนที่ เกี่ยวข้องกันกับคดีพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำของคุโดชินิจินะครับผม ซึ่งภายใน Episode Zero นะครับก็จะมีการเสริมเนื้อหาเล็กๆน้อยๆนะครับผมที่ในใน ตอนที่นำเสนอออกมาครั้งแรกนะครับไม่ได้มีการเล่าไว้แล้วก็ไอตัว Episode Zero จริงๆแล้วเนี่ยครับก็จะไปอยู่ในไฟล์ศูนย์ฉบับมังงะเล่มหนึ่งนะครับผมที่เป็นฉบับพิเศษที่เพิ่ง ถูกตีพิมพ์ออกมาที่ญี่ปุ่นไปเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับผม โดยส่วนเนื้อหาของเรื่องนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นตอนที่เคยมีการทำเป็น anime ซีรีส์มาแล้วเพียงแต่ อ่าเพียงแต่เอ่อมีเนื้อหาเสริมเพิ่มเติมนิดหน่อยที่เกี่ยวข้องกับการที่ชินิจิเตรียมตัวที่จะพารันไป Tropical Land นะครับผมก็ถ้าใครอยากสัมผัสความกุ๊กกิ๊กของคู่คู่พระนางอย่างชินรันเนี่ยครับก็สามารถไปดูเรื่องนี้ได้เลยนะครับผมถ้าอ่ามีการเข้าฉายในรอบปกติแล้วครับผมจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะครับผม โอเคครับก็มาดูของกันนะครับว่าผมได้อะไรมาบ้างนะครับผมในรอบพิเศษในครั้งนี้นะครับผมโดยรอบพิเศษที่ผมจ่ายไปนะครับก็คือเป็นห้าร้อยห้าสิบบาทนะทุกคน โดยอย่างแรกที่ผมได้มาครับก็คืออันนี้ครับ อันไหนด้านนี้อันนี้จะเป็นเหมือนตั๋วนะครับผมนี่จะเป็นตั๋วรอบพิเศษที่ได้มา ต่อมานะครับก็จะเป็นเหมือนตัว นี่ครับ จะเป็นเหมือนตัว photocard สองอันนะครับผมซึ่งจะมีทั้งคู่พระนางอย่างชินรันแล้วก็ ตัวเอกจากเรื่องจอมโจรอัจฉริยะอย่าง จอมโจรคิดหรือว่าคุโรบะไคโตะกับอาโอโกะนั่นเองจะเป็นคู่พระนางที่ ต่างกันก็คือในภาคนี้ครับสองคนนี้จะโผล่มาด้วยเป็น Easter egg เล็กๆนะครับผมนี่จะเห็นได้ว่าชินิจินั่งอยู่ตรงนี้ โอเค โอเคครับผมต่อมาก็จะเป็นในส่วนของนี่ครับจะเป็นตัวเข็มกลัด นะครับผมที่เป็นลายพระนางอย่างชินรันนะครับผมซึ่งในตอนแรกนะครับลายที่ผมได้นะครับจะเป็นลายของชินิจิกับไคโตะนะครับผมแต่ว่าผมเนี่ยไปแลกกับคนในงานที่ดูรอบเดียวกันแล้วก็แบบว่า เป็น community ของคนดูโคนันนะทุกคนก็ต้องขอบคุณคนเขาคนนั้นมากๆนะครับที่ยอมให้ผมแลกให้เป็นคู่ พระนางนี้นะครับ ขอบคุณครับ โอเคผมในอย่างสุดท้ายที่ได้มาครับก็จะเป็นนี่ครับ จะเป็นโปสเตอร์ของภาค Episode Zero นั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าสวยมากๆเลย แต่ผมแอบขัดใจเล็กน้อยนะทุกคนกับอ่าวัสดุนะคนว่าผมรู้สึกว่าตอนไปดูภาคยี่สิบแปดรอบพิเศษนะผมซึ่งมันก็มีโปสเตอร์ประมาณนี้คนแต่รู้สึกว่ามันจะมีความหนากว่านี้นะคนแล้วก็ มันไม่ได้แบบว่ามันไม่ได้อ่อนขนาดนี้คนแล้วผมคิดไปเองก็ไม่รู้นะก็ ยังไงก็บอกกันด้วยโอเค ก็สำหรับ การไปดูการไปทางงาน ANIMONIUM แล้วก็การไปดูโคนันในครั้งนี้บอกเลยว่าเป็นอะไรที่พิเศษมากๆเลยแล้วก็ผมเนี่ยชอบมากๆนะโดยรวมนะทุกคนคือผมชอบมากๆแล้วก็ อย่างที่บอกไปในช่วงต้นครับว่าถ้ามี งาน ANIMONIUM ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด อีกนะครับก็ผมอยากให้ทุกคนได้ลองไปสักครั้งครับเพราะว่ากิจกรรมข้างในเนี่ยมันเยอะมากจริงๆทุกคน ก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องของผมด้วยครับแล้วก็ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ผมนะครับขออภัยมาณตรงนี้ด้วยผมสำหรับนี้ผมนะครับขอลาไปก่อน สวัสดีครับ